สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด นะครับ นี่เป็นยังไง ตาพิษเราขับเอง ก็คือเขาจะมาลองไถนะครับ ฟางจุดไม่ได้ นะครับเห็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับอุโมงค์ต้นไม้ จุดไฟไม่ได้ครับต้องไปทำเรื่องขออนุญาตก็เป็นอาทิตย์อ่ะกว่าจะได้ทำ ก็เลยลองมาถ่ายตากทิ้งไว้นะครับ ก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับคุยๆเคลียร์ไป โอ้ยมาเอียงมาเลย เฮ้โชเฟอร์สุดหล่อเรา อ่ะ ดีกว่า รอจุดฟางนะถ่ายทิ้งไว้ รอข้าวดีดด้วย โหข้าวดีดขึ้นเขียวปีเลย เอาตามสภาพครับตามสภาพ ก็เป็นนาของตัวเองนะครับ ถ่ายถ่ายทิ้งไว้ นี่นะครับก็ถ่ายทิ้งไว้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวก็สูบน้ำใส่แล้วก็ใช้ ยาสลายฟางนะครับ นี่ละ จุดไฟไม่ได้เป็นนี้เนี่ยอะไรก็มาลงที่ชาวนา นี่ฮะแข็งด้วยแล้วก็มีฟางหนุนผ่านด้วย อ่าใช้ความสามารถหน่อย นี่นะครับฟางหนุนผ่าน ก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง แม่ครับรถไถไปก็ได้บรรยากาศนะเนี่ยมีอุโมงค์ต้นไม้ด้วย บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เขียวสวยตา เขียวปึ๊ดเลย เห็นเขียวๆสวยๆอย่างนี้ อ่าสวยงามตาแต่ว่าชาวนาไม่ชอบนะครับมันเป็นข้าวดีด นี่เข้าโค้งมายกผานด้วยเป็นไง อ่าเพิ่งมายกเพิ่งนึกได้ นะครับเห็นเป็นทิวไกลๆเนี่ยเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ นี่นะครับฟางเริ่มเยอะแล้ว หนุนผาน อพอมาตรงเขียวๆก็เข้าใช้ได้อยู่ นี่เป็นไง วุดปาดดีเหมือนกันนะทำมาเล่นไป ว่าเย็นตาดีจัง เขียวปิดเลย นี่แหละอยากเกิดอยากเกิดมาเป็นชาวนาเนี่ย ไม่มีอะไรไปต่อสู้หรอกครับอะไรก็มาลงที่ชาวนาเนี่ย เอาอย่าเครียดมาก ดูอุโมงค์ต้นไม้สวยๆไปด้วย เป็นต้น ฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีนะครับ นู่นแหละครับ เป็นกิโลเมตรอ่ะ เกือบถึงสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับ นี่สุดหล่อเรา อ่าถ้ามีอะไรเป็นกระบอกเสียงได้ ก็ฝากได้นะครับ จะประชดประชันกันแนะกันแหนอะไรก็ว่ามา อ่าพอได้ตะพิษ ลุยไป นี่แหละแกอยากเกิดมาเป็นชาวนาประเทศไทยอย่างนี้แน่ สังเกตเวทหลังนะครับแกยังปรับไม่เข้าอยู่นะครับล้อหน้ายังเป๋อยู่ เวทจะไม่ค่อยจิกดิน แกไปปรับไอ้ไถปรับหน้าดินไว้แล้วก็ ไม่ได้ปรับเวทนะครับไม่ได้ปรับผานแกก็มาลองไถก่อน เอออ่ะดีดีกว่าไม่ได้ไถหน่อย ก็เมื่อถึงเวลาใช้สิทธิ์เรานะเอาให้เต็มที่นะพวกเรา อันไหนที่ดีก็ เลือกไปอันไหนที่ไม่ดีก็จำไว้ ใช้สิทธิ์เราให้เต็มที่เลยนะ ชีวิตเราไม่ได้ราบเรียบเหมือนโต๊ะสนุกเนาะก็มีอุปสรรคบ้างแก้ไขกันไป มีความสุขกับงานที่ทำนะครับ แม่เขียวสวยงามดีจังเลยยามเช้าๆ บริเวณหน้ารถนี่ดินค่อนข้างอ่อนหน่อยนะครับ อ่าเหยียบไป อ่า ไม่รู้ว่าผมสายยุด้วยยุให้เหยียบอย่างเดียวอ่ะเข้าไม่เข้าไม่รู้ <laughs> อ่ะ สนุกสนานกันไปเป็นกำลังใจให้ สนุกกับงานที่ทำ เสียงแกเสียงเครื่องแกยังแน่นอยู่เลยแกใช้มือเดียวนะครับไม่ช้ำเลย อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ดีกว่าไม่ได้ไถ ประมาณนั้น นี่แกบ่นให้ผมฟังนะครับก่อนที่แกจะลงไถนะครับ บอกก็เป็นก็บอกเสียงให้หน่อยผมก็ตามนั้นนะครับ นี่แหละครับเวทไม่ค่อยจิกดินนะครับ แกมาลองลองไถก่อนก็ พอได้นะครับพอประมาณ เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ